สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Arisa พาทุกคนมาดู นาโนฮานะนะคะ แต่เขายังไม่ทำทางเดินไปเลย ปกติเขาจะทำทางเดิน นี่ยังไม่ทำเลย พอเราถ่ายคลิปปุ๊บ ลมก็จะมานะคะ จะพาทุกคนไปดู อ๋อมีทางแค่ทางเดียว แต่เมื่อคืนฝนมันตก ว้าว สวยจังเลย ก็เดินคนเดียว <laughs> คนเยอะนะคะเนี่ย เขามาถ่ายรูปกันนะคะ เลี้ยวทางไหนดีนะ ทางนี้ดีกว่า อันนี้นะคะ ภูเขา ชาโอ ก็จะมีคนถ่ายรูปนะ ถ่ายรูปอยู่ อันนี้เขาเรียกว่านาโนฮานะนะคะ จริงๆมันก็กินได้ ถ้ามันขึ้นข้างคลอง แต่ตรงนี้เขาเขียนว่าเก็บกินไม่ได้นะคะ แต่ที่ที่มันขึ้นข้างแม่น้ำ กินสดไม่ได้นะ เคยเอามากิน เอามาต้มกิน โอ้โห ท้องอืดทั้งคืนนะคะ ปีนี้ดีหน่อยเขาทำทางใหญ่นิดนึง ปีที่แล้ว เขาทำทางเล็กนิดเดียวเอง กลัวผึ้งกัด ตอนนี้ลูกสาวอยู่ในรถกับคุณพ่อ เพราะว่าลูกสาวก็แพ้นี่นะคะ เนี่ยเกสรมันแบบนี้ค่ะ แต่ดอกเขาน่ารัก เขาจะเป็นดอกแบบมีสี สี่อันนะคะ แต่มีผึ้งนี่ยังไม่เยอะ สักอาทิตย์หน้าเขาจะบานหมด แล้วก็ตรงนู้นก็มีต้นซากุระด้วยนะคะ ช่วงนี้ที่ญี่ปุ่นก็จะมีซากุระมัตสึริหรือว่างานเทศกาลดอกซากุระนะคะ เยอะมากๆ แต่เสียดายนะคะ Arisa ได้หยุดแค่เสาร์อาทิตย์ วันธรรมดาก็ทำงาน แต่ถ้าเป็นถ้ามันบานถ้าแถวเนี้ยเช้าๆก่อนไปทำงานจะแวะถ่ายให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ มองมองอยู่คนเดียว ในดงดอกไม้สีเหลือง นี่นะคะ แสบตา บนอันนู้นก็จะเป็นภูเขา เต็มเลย แต่น่ารัก รักมากเหมือนดอกผักกาดบ้านเราเนาะ เหมือนปลูกผักกาดไว้ทั้งสวน แล้วก็ ชมดอกของมัน เห็นแล้วก็อยากกินจ้อผักกาดนะคะ อืม กลิ่นเกสรนะคะ เดี๋ยวพอขึ้นรถปุ๊บ น้ำมูกก็จะเต็มเลย มันจะอยู่กับมันได้สักห้านาทีนะคะ เกินกว่านั้นนะ ไม่ได้